สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ โดยแม่หมอหัวโตแม่หมอหัวโตโตนั่นเองนะคะ ทุกคนแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกให้กับทุกคนให้ข้อคิดกับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ทุกคนค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ เรามานะคะ วันนี้เป็นไพ่แรนดอมเกี่ยวกับความรัก เราไม่ได้ทำไพ่ความรักนานแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เลยอยากทำไพ่ความรักให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่นะคะ ตอนนี้สถานะนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เลยมาทำแรนดอมนะคะ เขากับคุณตอนนี้เป็นอย่างไร อาจจะเป็นคู่รักหรือว่าคนโสดนะคะ ขอให้เป็นคนโสดก่อนก็ได้นะคะ มาค่ะนะคะ ตอนนี้สถานะคุณกับเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เขาคิดถึงคุณไหมสำหรับไพ่นะคะ ขอ คนมีคู่หรือคนโสดก็ได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ โอเคค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่มาใหม่นะคะ เป็นไพ่เกาหลี อันยองอาเซโย อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณมีคู่ไหม หรือว่าคุณจะต้องขึ้นคานอะไรอย่างนี้ จองคานทองนิเวศนะคะ มาดูต่อค่ะนะคะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ มีสิคะ นะคะ มีสินะคะ คุณแบบว่าที่จริงคุณก็แอบเหงานะคะ เห็นไหมคะ คุณก็อยากมีคู่คนโสดนะอยากมีคู่นะคะ คนมีคู่ชีวิตดีมากนะคะ คนมีคู่กำลังก่อร่างสร้างตัวกันนะคะกำลังอยู่ในช่วงแบบ โปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ดีมากนะคะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ คนมีคู่ที่แต่งกันนานๆ อย่าลืมเติมความหวานให้กันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ ความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ดวงความรัก นะคะของ ทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นคนโสดก็ได้นะคะ ว้าวนะคะ สวยๆรวยๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามานะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ คุณอยู่แบบสวยๆรวยๆอะค่ะ เป็นคนที่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัว เป็นคนมีความเซ็กซี่ในตัว มากเลยนะคะเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบโปรยเสน่ห์นะคะ ชอบโปรยเสน่ห์ให้กับ คนที่พบเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่ามีความสุขในตัวเองนะคะ แม้ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แต่คุณดูเป็นคนแบบ เป็นคนน่ามองอะค่ะ เป็นคนที่น่ามองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เป็นคนที่น่ามอง น่าเสน่หา น่าแบบเอ้ย ใครเห็นใครก็ต้อง เฮ้ย ทำไมดูดีจัง บางคนไม่รู้ด้วยว่าคุณแต่งงานแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณมีความสุขในชีวิตในช่วงทุกวันที่คุณเป็นนั่นเองนะคะ วิ ความรัก แล้วความรักจะเข้ามาหาคุณนะคะ ความรักรักใหม่ๆ รักเก่าก็สวยนะคะ ทุกคน รักเก่าก็ดีนะคะ นี่คือความรักนะคะ นี่คือชีวิตของคุณเป็นอยู่ คุณรู้สึกว่า in love นะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ คนโสดก็สวยๆ คนมีคู่จะมีคู่เข้ามานะคะ ถ้าคนยังไม่มีคู่จะมีคู่เข้ามาเป็นคู่แบบ Puppy Love เลยค่ะทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อค่ะนะคะ โอเค นะคะ บางคนนะคะ นี่คือนะคะ บางคนนะคะ จะเป็นคนแดนไกลที่เข้ามาหาคุณ บางคนมองหาคนแดนไกลนะคะ คนแดนไกลอาจจะอยู่คนละต่างจังหวัด อาจจะเล่นโซเชียลเจอกันแบบนี้ค่ะทุกคน นี่คือคนโสดนะคะ คนโสดที่แบบว่ามองหาใครบางคนที่แบบว่าจะเข้ามาแบบพูดคุยเป็นคู่คิด คู่คุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะคะ ความสุข แน่นอนค่ะ จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ รูปร่างประมาณนี้แหละค่ะนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะเจอผู้ชายที่ เจ้าสัว หน้าตาเหมือนเจ้าสัว เป็นคนมีโหงวเฮ้งดี มีบุคลิกดีนะคะ เป็นคนผิวขาวนะคะ สูงใหญ่นะคะ เป็นเจ้าสัวระดับบิ๊กเลย แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ คุณจะเจอในเร็ววันนี้ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ คนโสดนะคะ ส่วนคนมีคู่ชีวิตของคุณตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุข แต่ผู้ชายคุณผู้ชายก็จะนี่ในนิดนึงนะคะ ผ่อนบ้างก็ได้นะคะ คุณจะเจอความรักที่มั่นคงค่ะ ความรักคุณจะเจอความรักที่มั่นคง ความรักที่ ไม่แบ่งปันให้ใคร นั่นเองนะคะ คุณจะเจอคนที่โสดนะ คนที่โสดคุณจะเจอความรักที่มั่นคงที่เป็นรักที่นะคะ รักเดียวใจเดียวนั่นเองนะคะ เป็นคู่ที่ชอบความยุติธรรมพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คนมีคู่ก็นะคะเหมือนกันนะคะ แต่คนโสดจะเจอรักแน่นอนค่ะ เพราะที่ผ่านมานะคะ บางคน เพิ่งเลิกลากันไป เลิกลานานแล้ว ไม่อยากลองรักเลย กลัวที่จะรัก บางคนนะคะ กลัวที่จะรัก บางคนเพิ่งเลิกลากันไปนะคะ เซ็นใบหย่ากัน นั่นเองนะคะ บางท่าน นะคะ บางท่านนะคะ บางท่านมีปัญหาเรื่องความรัก บางคนแยกเลิกลากันไปนะคะ บางคนแบบว่า เอ้ย มองหาคู่อยู่ แต่ยังไม่เจอนะคะ นั่นเองนะคะ The Sun ชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้น บางคนเลิกลากันไปแล้วไม่ยอมพบใคร ไม่ยอมแบบที่จะมีรักใหม่ แต่ในเมื่อถึงเวลาความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณ และเป็นรักที่ดีนั่นเองนะคะ เป็นรักที่เป็นคู่ชอบคู่ชื่นกันนั่นเองแสงสว่างกำลังมา ออร่าของคุณกำลังเปิดนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับด้านความรักนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ๋า ความรักกำลังสุกงอมนะจ๊ะ ว้าย <laughs> คนที่เข้ามา ถ้าใครเป็นโสดนะคะ เราบอกเลยว่า ผู้หญิงนะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงที่โสดนะ จะมีคนแบบว่า ผ่านกันมีแฟนมาแล้วอะมาชอบพอคุณ นะคะ แล้วเขาจะดูแบบว่าที่เราบอกแหละ เขาจะเป็นลุคเจ้าชู้นะคะ เป็นคนโปรยเสน่ห์นะคะ เป็นคนแบบมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คุณก็ใช่ย่อยนะคะ ถ้าผู้หญิงโสดนะ ผู้หญิงโสดคุณก็ใช่ย่อยนะคะ ผู้ชายเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้อะพูดตรงๆแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ ใช้ชีวิตแบบเอ้ยมีความสุข เป็นคนแบบมองโลกแบบ positive thinking อะค่ะนะคะ มองโลกพลังงานบวกมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ข้อคิดกับคุณได้ เป็นที่ปรึกษากับคุณได้ นั่นเองนะคะ ถ้าผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณจะเจอผู้หญิงที่ ดูเซ็กซี่นะคะ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก นั่นเองนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ เราว่าอาจจะผ่านการเลิกลามาแล้วแหละค่ะนะคะ เพราะคุณกำลังจะเจอรักครั้งใหม่นั่นเองนะคะ คุณจะเจอรักครั้งใหม่ บางคนผ่านการเลิกลามานะคะ บางคนเพิ่งผ่านการเลิกลา บางคนเลิกลานานแล้ว แต่คุณกำลังจะเจอตอนที่ผ่านมาคุณแบบว่า อะไรคะ คุณมองหาใครสักคนที่จะมาเป็นกำลังแรงใจให้คุณเวลาคุณเศร้าเวลาคุณเหงาอะไรเงี้ย แล้วคุณจะได้เจอนะคะ เป็นผู้ชายที่ perfect เลย เป็นผู้หญิงที่ perfect เหมือนกันนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขรักครั้งนี้จะทำให้คุณมีความสุขมากนะคะ มีความสุขมากๆเลยสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดแน่เลยเนี่ยนะคะ เพราะว่าคนที่แบบว่ามีคู่มันจะมีการทะเลาะแบบเลิกลากันไปไงคะ ไพ่มันเกิดการเลิกลากันนะคะ ทุกคนอุ๊ยนะคะ นี่คือชีวิตใหม่นะคะ คนที่ผ่านการหย่าร้างคุณจะเจอคู่ที่แบบว่า คนที่เข้ามา support คุณในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นกำลังใจด้านการเงินการงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะมีคนเข้ามา support เลยนะคะ ทุกคนจ๋า นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ จริงๆด้วยนะคะ นี่คือนะคะ คุณมีเขาเรียกว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าคนมีคู่นะคะ มีปัญหากันนะคะ แล้วนะคะ ก็เลิกลากันไปจริงๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ คนที่มีคู่นะ นะคะ คนไม่มีคู่นะคะ คนไม่มีคู่หรือผ่านการหย่าร้างมานะคะ คุณจะเจอคนดีๆเข้ามานะคะ คุณจะเจอคนดีๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีปัญหาเรื่องมือที่3เรื่องไม่เข้าใจกัน และบางคนเลิกลากันไปแล้ว นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ เพราะอะไรถึงเลิกกันรู้ไหมคะ ถ้าคนมีคู่ เพราะอารมณ์ค่ะ เพราะความใช้อารมณ์แต่ก่อนรักกันมากนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เลิกกันไปแล้ว เพราะอารมณ์ลิ้นกับฟันนะคะ ทำให้ต่างคนต่างอีโก้ แต่ก่อนรักกันมาก แต่ตอนนี้กลายเป็นไม่มองหน้ากันเลย เลิกลาต่อกันนะคะ แบบไม่มีเหตุผลนะคะ เราเรียกว่าหมด passion หมดความหลงไหลซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างก็ไม่ยอมนะคะ แบบคุณก็เก่งเขาก็เก่งอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยไม่ยอมเขา เขาก็ไม่ยอมคุณ สุดท้ายก็คือเลิกกันนะคะ นี่เลิกกันไปแล้วนะคะ นี่เลิกกันไปแล้วนะคะ เพราะอะไรต่างคนต่างหันหลังให้กัน <coughs> นะคะ ต่างคน <coughs> นะคะ เพราะว่านะคะ ต่างคนต่างหันหลังให้กันไม่มองใครนะคะ พอคุณเจ็บช้ำน้ำใจมาใช่ไหมคะ คุณเจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่านการหย่าร้างมา คนที่แบบว่า เป็นคนโสดก็เหมือนกันนะคะ คุณผ่านการหย่าร้างหรือว่าผ่านความอกหักมา คุณก็ยังไม่กล้าเปิดใจกับใครบางคนที่จะเข้ามาหาคุณ มีคนพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่คุณยังไม่เปิดใจนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่นะคะเป็นโสดนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็นั่นแหละค่ะนะคะ Tower จริงๆด้วยนะคะ จบไปแล้วค่ะนะคะ คนที่แยกทางกันแล้วนะคะ คนที่เป็นคู่หรือกำลังจะเลิกกันด้วยซ้ำ บางคนยังไม่เลิกนะคะ เกิดความระหองพอระแหงแบบมันก็ลิ้นกับฟันอะสุดท้ายก็ต้องแยกทางกัน นะคะ อันนี้ดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น Tower แบบนี้นะคะ ส่วนคนโสดไม่ต้องกลัวค่ะ คุณแค่เป็นคนที่กลัวคนที่จะเข้ามาหาคุณ คุณแค่ระวังตัวเองแค่นั้นเองนะคะ ส่วนคนที่นะคะ อันนี้เราพูดตามไพ่นะทุกคน เราแบบว่าไม่นั่นนะคะ ต่างคนต่างแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และนะคะ นี่คือต่างคนต่างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มองหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ตอนนี้กำลังมีคนเข้ามาให้คุณเลือก ให้คุณพูดคุยนะคะ คุณกำลังมองจ้องหน้าคนคนนั้นอยู่ว่า เอ้ย คุณจะเลือกดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะเลือกเขาดีไหมน้า อะไรอย่างเงี้ย แน่นอน มันจะมีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาเรื่องความรักนะคะ คุณจะได้คนที่จบ Tower มานะคะ คุณจะได้พัฒนาเรื่องความรักนะคะ ไปสู่จุดจุดหนึ่งเลยนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณ อุ๊ย ไพ่อ่านดีมากเลยทุกคน คนที่เข้ามาหาคุณนะคะ คุณมีตัวเลือกแล้วมันก็ผ่านไปได้นะคะ คุณจะแบบ มีความสุขเลยนะคะ จะมีแบบว่ารู้สึกว่าจะมีความสุขมากนะคะ คุณอาจจะได้ไปนู่นไปนี่ไปเที่ยว ฮาวายไปนู่นไปนี่ด้วยกัน นี่คือความสุขนะคะ ของคุณที่คุณจะได้รับมา นั่นเองนะคะ บางคนนะคะ Knight of Swords มีความเป็นกังวลอยู่นะคะ ว่าจะลองรักดีไหมนะคะ บางคนแบบว่าเขาคนที่เข้ามาใหม่หาคุณเนี่ย เขาเป็นคนดีนะ แต่คุณก็ยังแบบมีความเป็นกังวลนิดนึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เพราะอะไร เรารู้แล้ว เพราะคุณเจ็บมาเยอะ คุณเลยไม่กล้าลองรักนะคะ แต่ในเมื่อเขาจะเข้ามาหาคุณแล้วอ่ะ มีคนทิ้งคุณไปนั่นแหละ คุณเลยไม่กล้าลองรัก แต่รักคือค่ะ คนคนนี้เข้ามา เขาพร้อมที่จะ support คุณทุกอย่าง นี่คือตัวตนที่อดีต ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณอดีตของคุณอ่ะ คุณเคยหย่าร้างมานะคะ แล้วคุณก็กลับมาเป็นโสดนะคะ พอคุณกลับมาเป็นโสด คุณก็เลยเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนเห็นไหมคะ ฝนตกอยู่คนเดียวนะคะ นี่คือชีวิตใหม่กำลังมีแสงไฟตรงนี้ ผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะเข้ามาหาคุณ นั่นเองนะคะ และผู้ชายคนนั้นจะนำความสุขมาให้คุณแบบเต็มเปี่ยม มันจะเป็นรักที่มีความสุขมากกว่ารักครั้งแรก จงเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเอง แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข มีความอิ่มเอมใจ มันจะเหมือนมีน้ำฝนมาชโลมจิตใจของคุณ หัวใจของคุณมันที่แบบว่าเหมือนดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวที่ตายไปแล้ว แต่คุณยังมีเมล็ดพันธุ์อยู่นะคะ เมื่อเขาเป็นน้ำเหมือนน้ำฝน เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ร่วงโรยนะคะ แล้วมีน้ำฝนนะคะ มาฝนตกใส่ พืชพันธุ์อันนั้นก็เจริญงอกงามไปทีละ step ทีละ step จนเป็นดอกบานชื่นนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ